สนับสนุนโดย ชาลำไย ลดอาการปวดข้อปวดเข่า และชาลิ้นจี่ ลดไขมันในเส้นเลือด สนใจโทร 0863779859 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมาส์มันคันปากเต๋าทีพูครับ
เมาแมนแคนปาก จอย ศจีค่ะ
15 นาฬิกาตรง PSI 61 คุณผู้ชมไฮไลท์ช่วงแรกมีอะไรบ้าง
เดี๋ยววันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของการประกวดของเวทีขาอ่อนต่างๆ ทั้งหลายแหล่ค่ะแม่
ในเมืองไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็น
อ่า
Miss Universe Thailand Miss Grand Thailand นะฮะแล้วก็อีกหลากหลายเวทีกันเลยทีเดียวนะช่วงนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นเทศกาลนางงามจริงๆคุณผู้ชมนะฮะ
อืม
แต่ว่าช่วงแรกช่วงนี้นะต้องขอขอบคุณนี่เลยนะคือเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะฮะชาลำไยตราสวนในเวียงคุณผู้ชมนะฮะใครนะฮะที่มีปัญหาปวดเข่าปวดข้อนะฮะแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันปวดกล้ามเนื้อนี่นะฮะสามารถที่จะรับประทานได้เพราะเขาบอกว่าในเม็ดลำไยแล้วก็ในเปลือกของลำไยเนี่ยมีสารตัวหนึ่งนะฮะ
อืม อืม
ชื่อว่าโพลีฟีนอลนะฮะที่จะไปต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ลดการอักเสบนะฮะ
อืม
สามารถจะดื่มได้ทั้งเช้าทั้งเย็นกลางวันก็สามารถจะดื่มได้ไม่มีน้ำตาลไม่มีคาเฟอีนดื่มได้เป็นประจำทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีและลดอาการปวดเมื่อยเหมาะสำหรับผู้สูงวัยและก็นักกีฬาครับ
ใช่ค่ะ วันนี้มากับโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ ปกติ 1 กล่องราคาเต็มอยู่ที่ 550 บาท แต่วันนี้ลดพิเศษค่ะเหลือเพียง 390 บาทเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นสำหรับชุดขนาดทดลองมาฝากให้อีกด้วยนะคะ ถ้าคุณรับไปเลยเป็นแบบ 2 กล่องราคา 750 บาท แบบ 3 กล่องราคา 1,000 บาท และแบบ 5 กล่องราคา 1,500 บาท สนใจโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0863779859 ย้ำอีกรอบนะคะ 0863779859 ค่ะ
อ้าวนะฮะวันนี้มากันที่เวทีแรกกันก่อนเลยแล้วกันเป็นเวทีอะไรอะฮะ
อ่า นี่เลย Miss Tiffany Universe ปี 2020 นะคะสำหรับเวทีนี้เนี่ยก็คือต้องบอกเลยว่าเริ่มขึ้นแล้วกับ Miss Tiffany Universe นะคะ 2020 ที่เป็นเวทีเฟ้นหาสุดยอด Transgender ของไทย จัดมาต่อเนื่องเลยใช่ไหมแม่ประมาณ 20 ปีได้
ถ้าจำไม่มันจัดมานานแล้วนะฮะทิฟฟานี่เนี่ยแต่ว่าเริ่มถ่ายทอดสดหรือว่าเริ่มที่คนจะเริ่มรู้จักเนี่ยเมื่อปี
นานเนาะ
1998
อ๋อ
แต่ก่อนหน้าเนี่ยมันก็มีมาแล้วแต่มันยังไม่ได้รับความสนใจนะฮะ
อู้ อ๋อแต่ว่าเพิ่งจะได้สนใจช่วงหลัง
มันเฉพาะ แต่ว่าตอนหลังมันมี1998อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
1998เนาะ
ค่ะ
ถ้าเทียบเป็นพศก็ปี 41 41 นะฮะเกิดหรือยัง
อืมโอ้โหเพิ่งจะเกิดได้2-3 ปีเองแม่
นะปี41นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไงต่อฮะ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็คือมีคนเข้าร่วมการประกวดเยอะมากเลยนะคะ เขาก็มีการรอบคัดเลือกออดิชั่นเนี่ยจาก100คนให้เหลือเพียงแค่30 คน ปีนี้มีคณะกรรมการ 5 ท่านมาร่วมออดิชั่นนะคะ มีพี่ลูกเกดเมทินี พี่ซินดี้สิรินยา คุณปอยตรีชดา คุณป๋อมแปมนิติ แล้วก็พี่ปันปันแดรกควีนนะคะ มีการสัมภาษณ์สดๆ ภายในเวลา 3 นาที สำหรับปีนี้เนี่ยเขาจะเอา 30 คนใช่ไหมคะแต่ว่ามีผู้เข้าประกวดที่คะแนนเท่ากัน
31 คน31คน
มันก็เลยเป็น 31 คนนั่นเอง
แล้ว ก็หลุดไปอีกหนึ่งคน
ใช่แล้วก็หลุดเหลือ 30 แล้วเรียบร้อย
คือมิสทิฟฟานี่เนี่ยนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยมันมีคู่แข่งของเวทีก็คือมิสอัลคาซ่า
อ๋อเหรอ
เป็นโรงละครเหมือนกันทิฟฟานี่ก็จะมีโรงละครที่พัทยาก็จะมีทิฟฟานี่กับอัลคาซ่า
อ๋อ
แล้วตอนหลังอัลคาซ่าเนี่ยเขาไม่ได้จัดประกวดมานานแล้วนะฮะ
ค่ะแม่
เขาว่าจะจัดก็ไม่เห็นจัดสักทีหนึ่งนะฮะแต่ตอนหลังเนี่ยทิฟฟานี่เนี่ยเขาดูแลโดยอาจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑารองศาสตราจารย์ดรเสรีวงษ์มณฑานะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อื ม ค่ะ
อาจารย์เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเป็นประธานนะฮะในการดูแลแล้วก็
อืม
คนที่ได้ตำแหน่งทิฟฟานี่เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าหลังๆเนี่ยเงินรางวัลเยอะ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้ประกวดที่เมืองไทยนะฮะจะต้องส่งเป็นตัวแทนสาวสองบ้านเราเนี่ยไปประกวด Miss Queen of the Universe ที่สหรัฐอเมริกา
โอ้โห
แล้วก็กวาดรางวัลมาแบบว่าติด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 กันหมดเลย
อืมอืมอืม
นะฮะแต่เราก็ต้องยอมรับนะฮะว่าที่อเมริกาเนี่ยที่เขาจัดเนี่ยก็ไม่ได้จัดยิ่งใหญ่เหมือนบ้านเราเพราะว่าเขาจัดใต้โรงแรม
เอาเหรออืม
จัดกันใต้โรงแรมแล้วก็กระเทยเนี่ยทั่วโลกเนี่ยมันสู้กระเทยไทยไม่ได้
ค่ะ อืม
กระเทยเม็กซิโกก็ว่าสวยแต่ตัวก็ใหญ่
อ๋อ
กระเทยอเมริกาก็เป็นยักษ์
มันไม่เนียนนีอ่ะใช่ไหม
มันไม่กระเทยแบบเป็น
อ๋อ
คือมีอยู่ปีหนึ่งปี 1999 นะ
ค่ะแม่
99
อ่าอ่า
99 ลูกสาวไปประกวดที่อเมริกา
อืมอืม
แล้วก็ไม่มีใครคุยด้วย
เอา
เขาบอกประเทศไทยขี้โกง
เอา
ส่งผู้หญิงมาประกวด
เอา <laughs> อะไรอ่ะ
เพราะตัวเล็ก soft เป็นชะนีเลย
<laughs> ก็เลยบอกว่าเราโกงเพราะว่ามันเหมือนผู้หญิงมาก
บอกประเทศไท ยขี้โกงส่งผู้หญิงมาประกวดส่งนางชะนีมาทำไม
เอ้า
ที่เขาประกวดกระเทย
ควรดีใจหรือเสียใจดี
ไม่แล้วก็ไม่คุยกับเธอประมาณหนึ่งอาทิตย์
อ๋ออ๋อ
เออไม่คุยกับลูกสาวฉันหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
แล้วเสร็จปั๊บมันรอบชุดว่ายน้ำไงมันก็ต้องแก้ผ้ากันหลังเวทีเดินไปเดินมาเขาก็ไม่อายกันอ่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่า ค่ะ
ลูกสาวก็ยังไม่ได้แปลงเพศ
เอาเหรอ
เขาถึงได้ตกใจอ้าวกระเทยเหมือนกูนี่หว่า
เออเป็นกระเทยนะ
แล้วก็เข้ามาดีใจอย่างเลยฉันน่าเกลียดเธอมาตั้งนานฉันว่าเธอเป็นผู้หญิง
เอาเออนี่ไงคือนี่ไงคือสวยอ่ะเหมือนผู้หญิงมาก
เออมันคือเหมือนผู้หญิงอะกระเทยไทยก็ตัว soft ไง
เออยอมใจ
ตัว soft หน้าเป็นน้องนีเลยแล้วแขนขาลีเล็กไปหมดเลยไม่มีกล้ามอ่ะ
ใช่ อ๋อ เออเออเออ
แล้วผิวพรรณก็ดูแบบผู้หญิงอ่ะ
ความได้เปรียบของเราไงแม่
เออแล้วก็เสร็จทีนี้ฝรั่งพวกเม็กซิกันหรือพวกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือพวกละตินอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
มันไม่ชอบเพราะว่ามันบอกว่าประเทศไทยขี้โกงส่งผู้หญิงมาประกวด
นี่ไงรู้ความจริงแล้วนี่ไง
<laughs> มันมารู้ความจริงตอนรอบชุดว่ายน้ำเอามีงูเหมือนกูนี่หว่า
เออเหวอเลย เอาเป็นว่าไม่โกงนะจ๊ะ
ไม่ได้โกงนะตอนหลังเขากวาดเลยนะฮะเขาบอกว่าปีนั้นคู่แข่งคนสำคัญของเราคือเม็กซิโก
เออ อ๋อเหรอ
แต่ก็สู้ไม่ได้เพราะเรา soft มาก
อืมอืมอืม จริงจริง
สู้ไม่ไหว
ยอมจริงแม่นะ
เพราะว่ากระเทยฝรั่งมันจะเป็นพวก drag queen กับตัวมันจะหนาไงมีกล้ามอย่างเงี้ยโอ้
อ๋อค่ะค่ะ
ไม่ได้สวยเหมือนบ้านเราอ่ะ
แล้วทำก็ยากอะเนาะถ้าเกิดว่าโครงมันเป็นแบบนั้นอะ
มันทำได้ไหมทำได้แต่ว่าบ้านเราเดี๋ยวเขาทำแต่เด็กๆไงกินยาคุมแต่15
อ๋อ
14 15กินแล้วไงตัวก็เลย soft ไปหมดเลยไงแล้วด้วยสรีระเราตัวเล็กอยู่แล้วไง
อื ม ใช่ใช่
มันก็เลยดูเป็นผู้หญิงผู้หญิงไปเลยไงบอกประเทศไทยขี้โกงส่งผู้หญิงมาประกวดนะฮะ
ค่ะ <laughs> ขำดี
นางมิสทิฟฟานี่ฮะนะฮะ
ค่ะอ่ะ ไปกันต่อที่ดราม่านะคะในเวทีมิสทิฟฟานี่นี่แหละค่ะ หลังจากที่บอกไปว่าตอนแรกมี 31 คน ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 30 คนแล้ว เพราะว่ามีหนึ่งในผู้เข้าประกวด ซึ่งก็คือนะคะฮาร์เปอร์แอมโบรซิโอนางงามผิวสีลูกครึ่ง
น้องก็น่ารักนะแต่ว่าดูแก่ไปนิดนึงนะคะ
<laughs> คือสำหรับ ฮาร์เปอร์นะคะเป็นนางงามผู้เข้าประกวดหมายเลข 83 เธอก็ได้มีการถอนตัวไปนะคะ แต่ว่าไม่มีการทดแทนสิทธิ์ในการประกวดนะคะ ก็คือจะเป็น 30 คนเท่าเดิมนั่นเองสำหรับเธอนะคะก็มีคนเนี่ยโยงไปถึงประเด็นที่ตอนแรกเนี่ยมีคุณมิวกี้ปรายายูทูบเบอร์คนดังของภรรยาดีเจแดนนี่ออกมาโพสต์ Facebook แฉนางงามประวัติฉาวที่บอกว่าโกงวุฒิการศึกษานะคะแล้วก็เป็นที่กำลังพูดถึงในโลกออนไลน์ทีนี้เนี่ยคนก็เลยโยงไปว่าใช่ฮาร์เปอร์หรือเปล่า พอมีข่าวนี้ออกมาเนี่ยเธอก็เลยมีการถอนตัวใช่ไหม ซึ่งก็ยังไม่แน่ใจว่ามันใช่เรื่องเดียวกันหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันคนนี้เลย
อ๋อแดนนี่อ๋อคน่
ใช
นี้อยู่นานแล้วนะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นภรรยาเขา
อ๋อเหรอ
ค่ะ คุณมิวกี้ปรายานั่นเองเธอออกมาโพสต์แฉในกรณีที่บอกว่าเธอเคยรับ มีน้องพนักงานคนนึงมาทำงานกับเธอ แล้วก็มีการปลอมแปลงแฉเรื่องของการโกงวุฒิการศึกษาต่างๆ ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันใช่เรื่องเดียวกับเหตุผลที่คุณฮาร์เปอร์เขาขอถอนตัวหรือเปล่า ยังไงก็ต้องรอฟังจากปากของเธอเองอีกครั้งหนึ่ง
เธอคงไม่อยู่ให้รอฟังแล้วค่ะเธอไปแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะเธอไปแล้ว
<laughs> เธอไปโคลัมเบียบ้านเธอแล้วค่ะ
ค่ะ
นะฮะมีอะไรต่อไหมคะ
เดี๋ยวในช่วงหน้าก็ยังอยู่ที่เรื่องของนางงามค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูเวทีนะคะ ของมิสแกรนด์กันบ้าง
มิสแกรนด์นะคุณผู้ชมนะเวทีน้องใหม่ของคนไทยนะคุณผู้ชมนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยนะชาลำไยตราสวนในเวียงนะบำรุงสุขภาพนะเหมาะสำหรับนะผู้หลักผู้ใหญ่นะคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายที่มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะปวดกระดูกนะฮะแล้วก็อยากจะบำรุงนะฮะด้วยชาที่มันรสชาติต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าลำไยลำไยเลยทีเดียวนะเพราะว่าในเม็ดลำไยและเปลือกลำไยเนี่ยมันมีสารตัวหนึ่งนะฮะนั่นก็คือโพลีฟีนอลนะฮะที่จะช่วยนะต่อต้านอนุมูลอิสระนักกีฬาก็ทานได้นะฮะแล้วเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยด้วยเช่นเดียวกันไม่มีน้ำตาลไม่มีคาเฟอีนดื่มได้เป็นประจำทุกวันเลยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ ลดเหลือเพียงแค่กล่องละ 390 บาท แล้ววันนี้ยังมีโปรสำหรับชุดขนาดทดลองด้วยรับไปเลย 2 กล่อง 750 บาท แบบ 3 กล่องราคา 1,000 บาท และแบบ 5 กล่องราคา 1,500 บาท สนใจโทรเลยค่ะ 0863779859 ย้ำอีกรอบนะคะ 0863779859 ค่ะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวอัปเดตข่าวนางงามกันต่อนะมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะฮะจะเป็นยังไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ